หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ขาวแม่ชีวัดป่าธรรมวิเวกนะครับบ้านดอนหอตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ จะได้ทำวัดสวดมนต์เย็นนะครับ เด้อจากทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะเมตตาให้ธรรมะนะครับ และก็เจริญจิตตภาวนานะครับ เดินจงกรมนั่งสมาธินะครับ ไปจนถึงสี่ทุ่มนู่นนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ รอความพร้อมอยู่นะครับเนี่ย
โย โส ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ พระ ผู้ มีพระภาคเจ้า นั้นพระองค์ใด เป็นพระ อรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโต ยัง ภะคะวะตา ธัมโม พระ ธรรมเป็นธรรมที่ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโน สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของ ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทสังฆังอิ เม หิสกาเลหิยัง อโร ปิเต หิอภิปุชยา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่ง ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นพร้อมทั้ง ด้วยเครื่ สักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโน ภะคะวาสุเก ปรินิพพุตโต เม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายปัจฉิมาชนะตาโล ปมา นัสสา ทรงมีพระหฤทัยอนุ แก่พวกข้าพระเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสกาเรลุกตาปนัง นะโมเต ปะเด หา โต ขอ พระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังเท สุขายาเพื่อ ประโยชน์และความสุขแก่ พระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญอะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พระ ผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลส ตรัสรู้ชอบ โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวัน อะภิวาเท มิ ข้า พระเจ้าอภิวาท ผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระ ธรรมเป็นธรรมที่ ผู้มีพระภาคเจ้า ต ไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสา มิ ข้าพเจ้านมัสการ พระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของ พระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามา มิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์